ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน ตอนที่ ห้าพันสองร้อยเก้าถึงห้าพันสองร้อยสิบ ในตอนนี้ หญิงชราเจียงไม่รู้ว่าเย่เฉินเอายาเม็ดนี้ออกมาเพื่อที่จะมอบให้แก่เขา บรรพบุรุษของตระกูลเจียงบอกคนรุ่นหลังถึงยาเม็ดฟื้นฟูในพันปีที่ผ่านมาว่ายาฟื้นฟูของครอบครัวเจียงเป็นยาวิเศษเป็นเพียงในความทรงจำของในอดีตของบรรพบุรุษเท่านั้น ในขณะที่ชีวิตของพวกเขาไม่สามารถมีโอกาสได้เห็นตำนานยาชนิดนี้ซึ่งมันมีอยู่จริง ดังนั้นแม้ในเวลานี้หญิงชราเจียงยังไม่คิดว่ายาเม็ดนี้จะเป็นยาฟื้นฟูที่มีชื่อเสียง แต่ถึงแม้เธอจะคิดจริงๆว่ามันเป็นแค่ยาที่เย่เฉินทำขึ้นมาเอง เธอก็พูดโดยไม่คิด ผู้มีพระคุณ คุณช่างใจดีกับเราเหลือเกิน เย่เฉินรู้ว่านางเจียงรู้สึกขอบคุณเขาครั้งแล้วครั้งเล่า เขาจึงพูดอย่างสบายสบายดังนั้นเขาจึงพูดขึ้นมาว่า มันไม่มีอุปสรรคอะไรเลยครับคุณยาย ผมทำยานี้ขึ้นมาซึ่งไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงที่จะมีน้ำใจต่อคุณยายเพียงเล็กน้อยเท่านั้น วิธีที่คุณปฏิบัติต่อแขกของคุณในการต้อนรับฉันในครั้งนี้ด้วยเบคอนของคุณเองมันไม่มีอะไรสุภาพเกินไปสำหรับคุณ และที่ฉันจะสุภาพกับคุณยายอีกครั้งด้วยการตอบแทนคุณยายด้วยยาฟื้นฟูในครั้งนี้ เมื่อหญิงชราเจียงได้ยินเช่นนี้เธอก็กลัวว่าการปฏิเสธอย่างต่อเนื่องของเธอจะทำให้เย่เฉินโกรธ ดังนั้นเธอจึงพูดอย่างระมัดระวังว่า ขอบคุณผู้มีพระคุณของฉัน ด้วยคำพูดเหล่านั้นเธอจึงหยิบยาฟื้นฟูจากมือของเย่เฉิน ในเวลาเดียวกันเย่เฉินเตือนว่า คุณยายเจียง คุณอาจลองรับมันโดยตรงก็ได้ นางเจียงผู้เฒ่าพยักหน้าเบาๆก่อนที่เธอจะใส่ยาฟื้นฟูนั้นเข้าไปในปากของเธอ เดิมทีนางเจียงผู้เฒ่าคิดจะกลืนมันด้วยความช่วยเหลือของน้ำทันทีที่เธอกินมัน แต่ด้วยความประหลาดใจของเธอ ยาอายุวัฒนะกลายเป็นพลังวิเศษแพร่กระจายเข้าไปอย่างรวดเร็วทันทีที่มันเข้าไปในปากของเธอ ก่อนที่เธอจะตกใจเธอรู้สึกราวกับว่าร่างกายของเธอกำลังรับลมเหมือนฤดูใบไม้ผลิ และราวกับว่าร่างกายของเธอเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในทางใดทางหนึ่ง ทำให้เธอรู้สึกสบายใจอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน สิ่งที่เธอมองไม่เห็นคือผมของเธอซึ่งเป็นสีขาวสนิท ผ่านไปชั่วขณะหนึ่งกลายเป็นสีดำเป็นส่วนใหญ่ และริ้วรอยบนใบหน้าของเธอก็ลดลงอย่างมากทำให้ทอไม้หันอากาศโทร่างของเธออายุน้อยลงมาก อย่างไรก็ตามในเวลานี้ด้วยความรู้สึกของเธอเอง หญิงชราเจียงก็ตระหนักว่ายาอายุวัฒนะนี้น่าอัศจรรย์และพิเศษอย่างยิ่ง ดังนั้นเธอจึงถามเย่เฉิน เธอไม่สามารถซ่อนความตกใจของเธอได้ พระคุณของคุณยาอายุวัฒนะที่คุณให้ฉันทำไมมันถึงรู้สึกมหัศจรรย์มาก เย่เฉินยิ้มเบาๆ และพูดอย่างอ่อนโยนว่า เพราะยาอายุวัฒนะที่ฉันให้คุณคือยายาฟื้นฟู และอายุน้อยลง ใบหน้าทั้งหมดของนางเจียงผู้เฒ่าตกตะลึงอย่างหาที่เปรียบมิได้เมื่อเธอยืนนิ่งอยู่กับที่ และพึมพำว่า ด้วยพระคุณของคุณท่าน ฉันไม่คู่ควรที่จะรับยาอายุวัฒนะนี้ และฉันหญิงชราที่ไม่ดีฉันจะคู่ควรกับยาอมตะเช่นนี้ได้อย่างไร เย่เฉินพูดอย่างเฉยเมยว่า คุณยายเจียง คุณสามารถมองตัวเองในกระจกได้ ร่างกายของคุณดูอ่อนกว่าวัย ยี่สิบ ปี ในตอนนี้ นางเจียงผู้เฒ่ามองหากระจกที่แตกโดยไม่รู้ตัวและเมื่อเธอมองเข้าไปในนั้นร่างกายของเธอก็ถูกฟ้าผ่าเย่เฉินกล่าวเสริมว่าจุดนี้หลังจากกินยาฟื้นฟูนี้การช่วยลูกชายของคุณเลี้ยงดูหลานชายของเขาจะเป็นสิ่งที่แน่นอนยาฟื้นฟูสามารถช่วยให้คุณยืดอายุของคุณได้ยี่สิบปีหากลูกชายของคุณมีครอบครัวและมีลูกคุณอาจเห็นหลานชายของคุณแต่งงานได้นี่โอ้นางเจียงผู้เฒ่ามีความสุขและวิตกกังวลและยังคงพึมพำภายใต้ลมหายใจของเธอว่าฉันจะเออคุณธรรมและความสามารถอะไรเย่เฉินยิ้มและพูดว่าคุณยายเจียงไม่จำเป็นต้องอยู่กับเรื่องนี้ตอนนี้คือจู่ๆคุณก็อายุน้อยกว่ามากถ้าคุณยังอาศัยอยู่ที่นี่ละแวกใกล้เคียงผู้คนจะประหลาดใจมากถ้าคำพูดออกไปมันอาจทำให้คุณเดือดร้อนได้ดังนั้นในความคิดของฉันคุณควรมากับเราคืนนี้เราจะส่งคุณไปที่ฉูตูเพื่อช่วยคุณและลูกชายของคุณลูกชายของคุณสามารถดำเนินธุรกิจของตัวเองและค้นหาความรักของตัวเองที่นั่นได้และคุณสามารถอยู่กับเขาได้อย่างสบายใจและยังมีพลังงานและความแข็งแกร่งเพื่อช่วยเขาทำงานอีกด้วยคอนีขหิตสระอาพูดของเย่เฉินสัมผัสนางเจียงอย่างสมบูรณ์เธอน้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัวและเมื่อร่างกายของเธออายุน้อยกว่าเดิมมากในทันทีทันใดนั้นเธอก็คุกเข่าลงต่อหน้าเย่เฉินและกล่าวอย่างหนักแน่นโดยพูดอย่างคารวะภายใต้ลมหายใจของเธอว่าขอบคุณสำหรับความเมตตาอันยิ่งใหญ่ของผู้มีพระคุณหญิงชราจะไม่มีวันลืมมันเย่เฉินช่วยประคองเธอลุกขึ้นและพูดติดตลกว่าคุณยายเจียงไม่จำเป็นต้องขอบคุณฉันคุณได้กินยาฟื้นฟูของฉันแล้วดังนั้นฉันจะไม่คืนสร้อยข้อมือเถาวัลย์กระดูกฟีนิกซ์นี้ให้แก่คุณนางเจียงผู้เฒ่าเรียบโบกมือและพูดว่าสร้อยข้อมือนั้นเดิมมอบให้กับผู้มีพระคุณของฉันถึงแม้ว่าคุณจะไม่ให้ยาฟื้นฟูนี้แก่ฉันฉันก็ไม่มีวันจะเอามันกลับมาอีกเย่เฉินกล่าวด้วยรอยยิ้มนั่นจะดีที่สุดฉันคิดว่าเวลาใกล้จะหมดแล้วคุณควรรีบและเริ่มจัดเตรียมของที่เราจะย้ายกันพูดอย่างนั้นเย่เฉินสั่งอีกสิ่งหนึ่งคุณควรนำเฉพาะสิ่งที่คุณต้องนำมาด้วยเท่านั้นไม่จำเป็นต้องนำอาหารและเสื้อผ้ารถไม่สามารถเก็บของได้มากมายและฉันก็มีคนในเมืองฉูตูเพื่อที่จะจัดเตรียมสิ่งของต่างๆให้แก่คุณนางเจียงพยักหน้าอีกครั้งแล้วพูดอย่างจริงจังว่าฉันจะเอาภาพวาดทั้งสามนี้ไปกับฉันเท่านั้นหลังจากพูดอย่างนั้นเธอก็เริ่มเก็บของทันทีเนื่องจากแผ่นจารึกและภาพวาดเป็นของบรรพบุรุษของตระกูลเจียงและปู่ย่าตายายอื่นๆพวกเขามีความหมายอย่างมากต่อตระกูลเจียงดังนั้นเย่เฉินจึงไม่เข้าไปยุ่งนางเจียงผู้เฒ่าเก็บของทั้งหมดอย่างระมัดระวังและใส่ลงในหีบห่อของเธอด้วยตัวเองจากนั้นเธอก็เก็บภาพวาดสามภาพทีละภาพแล้วใส่ลงในกล่องกระดาษอย่างไรก็ตามมีภาพวาดแค่สองภาพเท่านั้นที่ถูกใส่ลงไปในกล่องพัสดุในขณะที่ภาพเหมือนของบรรพบุรุษเมืองที่วาดโดยบรรพบุรุษของตระกูลเจียงนั้นเธอไม่ได้ใส่มันลงไป แต่นำเสนอต่อเย่เฉินด้วยมือทั้งสองข้างและพูดอย่างจริงจังว่าพระคุณของคุณคุณเป็นคนที่มีพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ถ้าบรรพบุรุษเมื่องพบหนทางที่จะมีอายุยืนยาวจริงๆกับท่านอาจยังมีโอกาสได้พบกันในอนาคตดังนั้นภาพเหมือนของบรรพบุรุษเมืองจึงเป็นของขวัญสำหรับผู้มีพระคุณเย่เฉินตกใจเล็กน้อยและปฏิเสธอย่างสุภาพโดยไม่คิดพร้อมพูดว่าคุณยายเจียงนี่เป็นสมบัติของครอบครัวที่บรรพบุรุษของคุณทิ้งไว้ฉันจะเอามันออกไปได้อย่างไรคุณควรจะรักษามันไว้ให้ดีแต่ทันใดนั้นนางเจียงก็คุกเข่าทั้งสองข้างพร้อมถือมวลกระดาษด้วยมือทั้งสองข้างและพูดอย่างยืนกรานว่าพระคุณของคุณเมื่อฉันพาลูกชายคนสุดท้องของฉันไปจากที่นี่กับคุณในวันนี้ฉันได้ตัดสินใจในใจของฉันแล้วว่าฉันได้สละโอกาสที่จะรอโอกาสเพื่อได้เจอกับบรรพบุรุษเมืองหลังจากออกจากที่นี่จากนี้ไปครอบครัวเมืองจะต้องรู้ว่าบัพชนของพวกเขามีประสบการณ์อันน่าอัศจรรย์นั้นและไม่จำเป็นต้องรู้ว่าบรรพบุรุษเมืองมีสัญญากับบัพชนของครอบครัวเจียงของฉันยิ่งไปกว่านั้นหลังจากที่เราออกจากที่นี่แม้ว่าบรรพบุรุษเมืองจะยังมีชีวิตอยู่และถึงแม้เขาจะพบเราแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะพบเราซึ่งฉันคิดว่าทำไมฉันไม่ทิ้งภาพวาดนี้ให้คุณในกรณีที่บรรพบุรุษเก่าเมืองจริงๆยังไม่ตายในกรณีที่คุณพบเขาหลังจากไม่ทราบจำนวนปีกับภาพวาดนี้คุณอาจจะยังคงสามารถสร้างมิตรภาพบางอย่างถ้าคุณไม่ยอมรับภาพวาดนี้หญิงชราอย่างฉันจะไม่ลุกขึ้นเมื่อได้ยินเช่นนี้เย่เฉินก็ถอนหายใจเบาๆและพูดว่าความเป็นไปได้ที่บรรพบุรุษเก่าเมืองจะยังมีชีวิตอยู่นั้นแทบจะไม่มีความเป็นไปได้เลยซึ่งฉันคิดว่าโอกาสเท่ากับศูนย์แม้ว่าคัมภีร์เก้าเสวียนเทียนจะประพันธ์ขึ้นโดยเขาฉันกลัวว่าเขาจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ สี่ถึงห้าร้อย ปีที่จะมีชีวิตอยู่เป็นเวลานานมันต้องใช้เวลามากกว่าแค่พลังงานทางวิญญาณและยาเม็ดอย่างไรก็ตามเมื่อเย่เฉินเห็นการยืนกรานของหญิงชราเขาก็ไม่พูดอะไรอีกแล้วหยิบมวลกระดาษด้วยมือทั้งสองข้างโดยพูดอย่างเคร่งขรึมว่าในกรณีนั้นภาพวาดนี้ข้าผู้น้อยจะยอมรับมันยายเจียงไม่ต้องกังวลฉันจะรักษามันไว้อย่างดีโปรดลุกขึ้นอย่างรวดเร็วในที่สุดแม่เฒ่าเจียงก็ถอนหายใจด้วยความโล่งออกก่อนที่เธอจะลุกขึ้นยืนในขณะนั้นเสียงของลูกคนสุดท้องของนางเจียงมาจากนอกประตูเอ๊ะแขกผู้มีเกียรติคนนี้ทำไมคุณถึงยืนอยู่นอกประตูฉันเพิ่งล่าไก่ฟ้าสองตัวมาพวกมันอ้วนและน่ากินเป็นอย่างมากดังนั้นฉันจะฆ่าพวกมันและทอดมันให้คุณสองคนได้กินเป็นมื้ออาหารเพื่อแขกผู้มีเกียรติขอบคุณที่ติดตามโปรดติดตามตอนต่อไป